สวัสดีค่ะครูปรางนะคะ ถือเป็นพอดแคสต์แรกเลยนะคะสำหรับพอดแคสต์ของ Kruprangcafe นะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยคือปรางอยากทำให้เหมือนเรามาอยู่ในร้านกาแฟแล้วก็มาแชร์เรื่องราวแชร์ประสบการณ์กันว่าเจออะไรมาบ้าง อยากให้คาเฟ่นี้เป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยของทุกคนนะคะ ทีนี้ก่อนหน้านี้จริงๆปรางไลฟ์ใน IG ไปแล้วแหละว่า เกี่ยวกับเรื่อง 4 คนที่เราควรมีในชีวิต แล้วพอมีพอดแคสต์แรกใช่ไหมคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะมาพูดในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนที่ไลฟ์ใน IG ไม่ได้ save จ้า ก็เลยหายไปวับไปกับตานะคะ โอเค 4 คนที่เราควรมีในชีวิต อันนี้ จุดเริ่มต้นมาจากตอนที่ปรางไป เรียนคลาสออนไลน์เรื่อง personal branding นะคะ ตอนนั้นครูเขาพูดถึง 3 คน แต่พอมานั่งตกตะกอนดีๆ แล้วพบว่าเฮ้ย น่าจะเป็น 4 จากประสบการณ์ที่ผสมเข้าไป คนแรกทุกคนลอง checklist ไปพร้อมๆกันนะ คนแรกคือ คนที่เราชื่นชม คำว่าคนที่เราชื่นชมหรือคนที่เราเคารพอะค่ะ คนที่เราพร้อมที่จะเดินเข้าไปหาแล้วก็ขอคำแนะนำเขา แล้วเขาก็ ใจดีที่จะให้คำแนะนำเราด้วย เพราะคนคนนี้จะเป็นเหมือนไอดอล คำว่าไอดอลคือเหมือนเขาเป็นใบเบิกทางให้เราอะค่ะ เขาเบิกทางไว้แล้ว แล้วเราก็แค่ลองดำเนินรอยตามเขา มันอาจจะทำให้เราไปถึงสิ่งที่เราต้องการได้เร็วกว่า ทีนี้คำว่าไปถึงสิ่งที่เราต้องการอะ ปรางจะพูดเสมอว่าใน คำว่าความสำเร็จของแต่ละคนอะไม่เหมือนกัน อย่าเอาแบบมาตรฐานของใครไปตัดสินของใคร ปรางก็ไม่สามารถเอามาตรฐานของปรางเองอะไปตัดสินได้ เช่น บางคนให้ความสำเร็จอยู่ที่การงาน บางคนอยู่ที่เงิน บางคนอยู่ที่ความสัมพันธ์ บางคนอยู่ที่การเรียนรู้หรือว่าการพัฒนาตัวเอง ตอนนี้ก็เป็นโจทย์ของแต่ละคนว่าความสำเร็จของแต่ละคนคืออะไร คนแรกที่คุณควรมีคือคนที่คุณชื่นชม ถ้าถึงตอนนี้ถ้าฟังอยู่ก็ลอง pop up ขึ้นมาในหัวเลยนะคะว่าเอ๊ะมีใครบ้างที่เราชื่นชมแล้วเรากล้าที่จะเดินไปขอคำคอมเมนต์จากเขา คนที่สอง คือ คนที่แคร์แม้กระทั่งความสำเร็จของคุณ คนคนนี้จะเป็นคนที่ เป็น supporter ค่ะ เป็นผู้สนับสนุนคุณ เขาแคร์ว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ด้วยซ้ำจะไม่ใช่คนที่อิจฉาว่าง่าย ถ้าคุณสำเร็จหรือว่าถ้าคุณ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการคนคนนี้จะไม่อิจฉาคุณ ลองนึกก่อน มีไหม ทีนี้ อันเนี้ยจากการที่ปรางคุยกับ ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลายคนหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆนะคะ หลายคนพอถึงข้อเนี้ยเขากลับชะงัก แล้วก็คิดว่าเฮ้ยจะมีเหรอคนที่ ไม่อิจฉาเรา อันเนี้ยสารภาพ ถึงด้าน dark ในใจของปางเหมือนกัน ตอนแรกที่จะเขียนข้อเนี้ยปางปากกาชะงักปางแบบเฮ้ย ยังไงดี ทันทีที่วูบความคิดนั้นมันขึ้นมาค่ะ ก็ถอยตัวเองออกมาก้าวหนึ่งก่อน แล้วก็ไปเปิดในไลน์กลุ่มตัวเองอะค่ะ ไปเปิดในไลน์กลุ่มคือตอนนี้ปางมีไลน์กลุ่มหลายกลุ่มมาก ทุกๆครั้งเวลาที่โยนคำถามอะไรหรือปรึกษาอะไรไปอะมันก็จะมีกลุ่มที่ ออกมาตอบเสมอ มีกลุ่มที่ พร้อมตอบพร้อม support มาก ลองดูก่อนว่าเรามีไหม มีคนที่พร้อมจะ support เราไหม ทีนี้ มันก็มีอีก ก็มี react จากคนที่คุยด้วยมาอีกว่าเฮ้ย คิดไม่ออกเลย คิดไม่ออกเลยค่ะครูอะไรอย่างงี้ แล้วบางก็บอกไปว่าเฮ้ย ตอนนั้นบางแชร์ไปนะคะว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่า you อ่ะคิดว่าวันหนึ่งที่ you ประสบความสำเร็จ แล้วมันไม่มีคนที่จะแคร์ไม่มีคนที่จะยินดีด้วย ลองคิดดีๆไหมว่า แล้วใจเราอ่ะอยากที่จะเดินไปถึงจุดนั้นหรอ ในเมื่อเรารู้สึกว่าเฮ้ยจุดนั้นอ่ะมันไม่มีคนรอเราอยู่ get idea นี้ไหม เหมือนเรารู้ว่าอุ้ยสมมุติเราอยากเป็นนักร้องคิดภาพนะคะ แล้ว เรา ถ้าวันใดวันหนึ่งเรามีอัลบั้มเป็นของตัวเอง หรือได้เป็นนักร้องจริงๆ วันนั้นจะกลับมีแต่คนอิจฉาสมมุตินะ แล้วเราคิดนะว่าในใจเราอ่ะ มันกลัวอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะทำทุกวิถีทางเลยเพื่อให้เราไม่ไปในจุดนั้น อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครยิ่งคิดไม่ออก พักก่อน วางก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูข้อถัดไป คนที่3คือคนที่ กล้าพูดข้อผิดพลาดของคุณ กล้าคอมเมนต์คุณตรงๆ อย่างซื่อสัตย์ คำว่าอย่างซื่อสัตย์คือ อะไรดีเขาก็จะกล้าบอกว่าดี และอะไรที่เรายังทำไม่ดีหรืออะไรที่เราทำพลาดอ่ะเขาก็จะกล้าบอกว่าอันเนี้ยพลาดอันเนี้ยไม่ดีนะ แล้วบอกวิธีแก้ไขด้วย ซึ่งอันเนี้ย ไม่รู้ว่าเราเป็นคนโชคดีหรือเปล่านะ เรามีเพื่อนแบบนี้เยอะมาก เพื่อนที่แบบ ถ้าคนอื่นได้ยินคำคอมเมนต์คงตกใจอะคงแบบเฮ้ยเพื่อนร้ายจังทำไมถึงแบบคอมเมนต์ตรงขนาดนี้ อันนี้ด่ากันอยู่หรือเปล่า แต่เรามีเพื่อนอย่างนี้จริงๆที่สมมติเราลง IG อะไรไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราลง IGTV ล่าสุด แล้ว รูปมันจะเป็นรูปหน้าปกอะเหมือนรูปหน้าปกของ IGTV เราแบบ เป็นรูปแก้วกาแฟที่มันดูไม่ make sense อะถามว่าเรารู้ไหมว่ามันไม่ make sense ตอนนั้นมันก็ เห็นอยู่ว่ามันไม่ make sense แต่เราเลื่อนไปหาหน้าเราตอนที่มันเป็นหน้าแบบดีๆไม่ได้ มันจะมีแต่หน้าเหวอๆเราชอบมีแต่หน้าเหวอๆในนั้น เพื่อนก็แบบว่า DM มาเลยเว้ยว่าปัง ถ้า you จะพูดเรื่องความรู้อ่ะแล้วทำไมถึงไม่มีหน้าปกดีๆหน้าปกแบบนี้เวลาแชร์ไปอ่ะใครเขาก็จะไป get เราพร้อมจะแชร์ให้เธอนะเว้ย เนี่ยเพื่อนมัน DM มาด่าเราอ่ะ แต่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันไม่ใช่คำด่ามันคือคำบอกวิธีแก้ไข ซึ่งเรามีเพื่อนอย่างเงี้ยเยอะมากสมมุติเราปล่อยคลิปอะไรไปอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะมีคนมาแบบเฮ้ยทำอย่างนี้อันนี้ไม่น่ารักเลย ลองดูว่ามีคนที่กล้าพูดความจริงกับคุณหรือเปล่า กล้าบอกว่าคุณพลาดตรงไหนหรือเปล่า เพราะไม่งั้นนะคิดภาพนะถ้าเรามีแต่คนแรกมีแต่คนที่สอง เราก็จะมีแต่คนอวยใช่ไหมจนสุดท้ายอ่ะเราก็จะไม่รู้ว่าจุดที่เราต้องพัฒนาต่อคืออะไร ต่อไปคนสุดท้ายอันเนี้ยคิดเองอันเนี้ยมโนขึ้นมาเอง เราขอเรียกว่า The Spoiler The Spoiler คือคนที่พร้อมจะสปอยคุณ เป็นเหมือน แรงถีบคนสุดท้ายอะค่ะอย่างเช่นสมมติเราอยากจะทำอะไรใช่ไหมเราไปหาคนที่หนึ่งแล้วเราไปหาคนที่สองแบบช่วย support เราแล้วเราไปหาคนที่สามอ๋อบอกข้อผิดพลาดเราแล้วแต่บางทีในใจมนุษย์อะมันก็มีความกลัวอยู่แล้วมันมีความแบบ เฮ้ยจะดีเหรอเคยเป็นไหมอยู่ใน moment แบบตัดสินใจไปแล้ว 80% หรืออีก 20% ในการจะก้าวขาจะก้าวไม่ก้าวจะก้าวไม่ก้าวจะก้าวไม่ก้าวอย่างเงี้ย เราจะมีอีกคนนึงคือ The Spoiler จะเป็นเหมือนแรงผลักหลังคนสุดท้ายอะเป็นแรงผลัก คือคนแบบเนี้ย The Spoiler คือคนที่มี energy ดี energy ดีมากๆแล้วว่าไม่ว่าเราจะไปปรึกษาอะไรเขาจะบอกว่าดีทำเลยทำเลยดีมากดี ซึ่งเราก็มี เพื่อนที่มี energy แบบเนี้ย แล้วพร้อมที่จะสปอยเราไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือไม่ดีนะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเรามีครบ4คนมีคนพร้อม spoil ด้วยมีคนที่เราชื่นชมคอยบอกคอยแนะแนวทางด้วยมีคนคอย support ด้วย support แบบอ่อนโยนทางจิตใจด้วยแล้วมีคนที่กล้าบอกข้อผิดพลาดกล้าที่จะแบบซื่อสัตย์ซื่อตรงกับเรา เรารู้สึกว่าพอมี4คนเนี้ย ไม่ว่าคุณจะ อยากเริ่มต้นทำอะไรหรือว่า พยายามจะทำอะไรอยู่กับชีวิต ถ้าคุณมี4คนนี้แล้วอะถ้าคุณจดออกมาแล้วนะหลังจากเนี้ย ไม่ใช่จดแล้วก็เก็บเอาไว้มันก็อาจจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ถ้าใครที่ฟังอยู่นะคะแล้วรู้สึกเฮ้ยอยากทำสิ่งนี้แต่ไม่แน่ใจให้เดินไปหา4คนนี้ ลองดูว่าเขาจะให้คำแนะนำคุณว่าอะไรลองดูว่าเขาจะสปอยคุณว่าอะไรลองดูว่าเขาจะทนุถนอมจิตใจคุณไปในทางไหนหรือแม้กระทั่งกล้าบอกว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ฟันธงยังไง เพื่อเป็นการ move ตัวเองถ้าสมมุติใครรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรลองหา4คนนี้ในชีวิตแล้วเมื่อคุณรู้แล้วปุ๊บเดินเข้าไปหาเขาเลยค่ะทีนี้ เราไม่ได้โลกสวยถึงขนาดแบบ4คนนี้อาจจะอยู่กับเรา support เราไปตลอดเวลาเพราะ อย่าลืมว่าทุกๆคนบนโลกนี้เป็นมนุษย์และมีความเป็น human มีความเป็นมนุษย์อยู่ลึกๆ 4 คนนี้บางทีเขาอาจจะ อยู่ในภาวะที่ไม่พร้อมช่วยเราก็ได้ อย่างเช่นเขาก็มีปัญหาของเขาอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เขาอยาก support คุณนะ แต่ตอนนี้เขาต้องดูแลตัวเองก่อน ขอให้ถ้าสมมติคุณไปเจอแล้วอกหักกลับมา อย่าเพิ่งตีโพยตีพาย ทางที่ดีคือไม่ใช่หาแค่4คน ทางที่ดีคือหาหลายๆคน support คนที่มี หาหลายๆคนนะคะ เหมือนตุนเอาไว้อะคนที่มีบุคลิกลักษณะ4อย่างเนี้ย หาหลายๆคนเอาไว้เลย แล้วถ้าสมมุติคนแรกไปแล้วเขาไม่พร้อม คุณก็ยังมีคนที่2 คุณก็ยังมีคนที่3 โดยที่คุณจะได้ไม่ fail ว่าแบบเฮ้ยทำไมเพื่อนไม่ช่วยเราเลย เฮ้ยทำไมคนนี้ไม่ support เราเลย จะได้ไม่ต้องมา fail แล้วจะได้ไม่ต้องแบบเหมือน ล็อกตัวเองขังตัวเองไว้กับห้องเดิม โอเคนะคะ หวังว่าการที่มาแชร์ เรื่อง4คนที่ควรมีในชีวิตเป็นการเปิดคาเฟ่อย่างสมบูรณ์แบบครั้งนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะ หวังว่าจะมาเจอกันอีกในคาเฟ่นี้นะคะ ชื่อว่า Kruprangcafe ค่ะ อย่าลืมไปฝากเพจไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจ Kruprangcafe หรือแม้กระทั่งใน YouTube ก็ชื่อ Channel Kruprangcafe นะคะ แล้วก็พอดแคสต์ชื่อ Kruprangcafe เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย